เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า มีศัตรูที่มองไม่เห็นตัว แต่กลับมีพลังทำลายล้างอุตสาหกรรมหมูที่ใหญ่โตมหาศาลให้พังลงได้ในพริบตาเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับภัยคุกคามตัวฉกาจที่ว่านี้ โรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร หรือที่เรียกสั้นๆว่า ASF เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องช็อกกันเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นี่คืออัตราการตายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ในหมูที่ติดเชื้อ ASF แบบเฉียบพลัน ตัวเลขนี้แหละครับที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในโรคที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนเลี้ยงหมูทั่วโลกเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันร้ายกาจขนาดนี้ เราต้องไปทำความรู้จักกับต้นตอของเรื่องทั้งหมด ก็คือเจ้าเชื้อไวรัส ASF นี่แหละครับ เจ้าเชื้อไวรัสอหิวาต์แอฟริกาในสุกรหรือ เอ เอส เอฟ วี เนี่ยนะครับ มันเป็นไวรัส ดี เอ็น เอ ที่มีโครงสร้างซับซ้อนมาก แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบสุดๆ คือมันเป็นสมาชิกหนึ่งเดียวในวงของมันเลยครับ ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้แหละที่ทำให้มันรับมือยากมาก และที่สำคัญที่สุดคือ มันมีความทนทานสูงแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ความอึดของมันนี่แหละครับที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวไปพร้อมๆกัน คือมันทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้สูงมาก อยู่รอดในผลิตภัณฑ์เนื้อหมูได้นานมากนะครับ แม้ว่าจะเอาไปแช่แข็งแล้วก็ตาม และที่พีคที่สุดเลยก็คือ กระบวนการถนอมอาหารแบบที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างการหมัก การดองหรือการรมควันเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ นั่นก็หมายความว่าเชื้อโรคสามารถแฝงตัวอยู่ในอาหารแปรรูป แล้วก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปได้สบายๆเลย และนี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดครับ ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เรายังไม่มีวัคซีนที่ใช้ได้ผลในเชิงพาณิชย์เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่มียาตัวไหนที่ใช้รักษาโรคนี้ได้โดยตรงด้วย พูดง่ายๆก็คือ เมื่อหมูติดเชื้อไปแล้วเนี่ย เราทำได้แค่มองดูมันตายไปเท่านั้นเอง เนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมคำว่าการป้องกันถึงเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้กับ ASF พอเรารู้แล้วว่ามันอันตรายขนาดไหน แถมยังไม่มีทางรักษาอีก คำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือ แล้วไอ้เจ้าไวรัสสุดอึดตัวนี้ มันแพร่กระจายไปได้ยังไง ใช่แล้วครับ การจะหยุดมันได้เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเดินทางยังไง มันมีช่องทางไหนบ้าง ซึ่งนี่คือกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะนำไปสู่การควบคุมและป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ช่องทางการแพร่ระบาดหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สี่ ทางด้วยกัน หนึ่ง เลย ง่ายที่สุดคือการสัมผัสโดยตรงครับ แค่หมูที่ป่วยกับหมูที่แข็งแรงอยู่ใกล้กัน หายใจรดกันก็ติดได้แล้ว สอง อันนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญเลยนะ โดยเฉพาะฟาร์มเล็กๆ คืออาหารที่ปนเปื้อนครับ การเอาเศษอาหารจากในครัวที่มีเชื้อปนเปื้อนไปให้หมูกินเนี่ย ตัวดีเลย สาม คือผ่านของใช้ต่างๆ ครับ เชื้ออาจจะติดไปกับรองเท้าบูทของคนงาน หรือว่าล้อรถที่วิ่งเข้าออกฟาร์มก็ได้ และสุดท้ายในบางพื้นที่นะครับ ก็จะมีเห็บอ่อนเป็นพาหะ คอยดูดเลือดแล้วก็แพร่เชื้อจากหมูตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งได้ด้วย ในเมื่อรักษาไม่ได้ ทางเดียวที่จะรับมือกับมันได้ ก็คือต้องลงมือให้เด็ดขาดและรวดเร็วที่สุด เพื่อหยุดวงจรการแพร่กระจายของมันให้ได้ครับ ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือพอมีการยืนยันการติดเชื้อแค่ตัวเดียวปุ๊บ เกมเปลี่ยนทันทีครับ เป้าหมายจะเปลี่ยนจากการรักษาไปสู่การกำจัดให้สิ้นซากทันที ซึ่งมาตรการที่ตามมาอาจจะดูโหดร้ายนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อปกป้องหมูอีกหลายล้านตัวที่เหลือ แล้วก็อุตสาหกรรมโดยรวมเอาไว้ นี่คือ สาม ขั้นตอนหลักในการกำจัดโรคที่ต้องทำแบบเป๊ะๆเลยนะ ขั้นแรกคือการ stamping out หรือก็คือการฆ่าและทำลายหมูทั้งหมดในฟาร์มที่ติดเชื้อ รวมถึงกลุ่มเสี่ยงทันที เพื่อตัดวงจรไม่ให้ไวรัสมันผลิตเพิ่มขึ้น ขั้นที่ สอง คือการกำจัดซากอย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะด้วยการฝังกลบให้ลึก หรือเผาในที่ควบคุม เพื่อไม่ให้เชื้อหลุดรอดออกไปปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และสุดท้าย อันนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาด คือการฆ่าเชื้อแบบเต็มระบบครับทำความสะอาดฟาร์มและอุปกรณ์ทุกชิ้นอย่างละเอียด ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีเชื้อหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย เอาล่ะครับ หลังจากพายุลูกใหญ่พัดผ่านไปแล้ว การจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความรอบคอบ และระมัดระวังแบบสุดๆ ไปเลย เส้นทางกว่าจะกลับมาลงหมูใหม่ได้เนี่ย มันมีไทม์ไลน์ของมันอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้เลย พอฆ่าเชื้อครั้งสุดท้ายเสร็จปุ๊บ นับเป็นวันที่หนึ่ง จากนั้นต้องปล่อยฟาร์มทิ้งร้างไว้เลยครับ อย่างน้อยๆ สามสิบ วัน เพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อที่อาจจะหลงเหลืออยู่ มันตายไปเองตามธรรมชาติ จากนั้นก็จะมีการประเมินแล้วก็อัปเกรดระบบความปลอดภัยทางชีวภาพใหม่ทั้งหมด ก่อนจะนำหมูทดลองหรือที่เขาเรียกกันว่า Sentinel Pigs เข้ามาเป็นหน่วยกล้าตาย เพื่อทดสอบว่าฟาร์มปลอดภัยจริงหรือเปล่า ถ้าผ่านไปอีก สี่สิบห้า วันแล้วหมูกลุ่มนี้ยังแข็งแรงดี นั่นแหละครับ ไฟเขียวถึงจะมาให้เริ่มนำหมูล็อตใหม่เข้ามาเลี้ยงอย่างมั่นใจ ภาพนี้มันบอกเล่าเรื่องราวได้ดีมากๆเลยครับ มันคือบทเรียนราคาแพงที่อุตสาหกรรมต้องจ่าย จากเมื่อก่อนที่ฟาร์มอาจจะมีแค่รั้วธรรมดาธรรมดา การเข้าออกก็อาจจะไม่ได้เข้มงวดมาก ตอนนี้กลายเป็น โอ้โห มาตรฐานใหม่หมดจดเลยครับ ต้องมีรั้วที่ป้องกันสัตว์พาหะได้อย่างแน่นหนา มีกฎการเข้าออกที่เคร่งครัดสุดๆ ทุกคนต้องอาบน้ำเปลี่ยนชุดปลอดเชื้อก่อนเข้าพื้นที่ นี่แหละครับคือ New Normal ของฟาร์มหมูในยุคนี้ และด่านสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือการเลือกแหล่งที่มาของหมูที่จะเอาเข้ามาใหม่ครับ การเอาหมูจากฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐานเข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนเราเปิดประตูบ้านต้อนรับโจรให้กลับเข้ามาอีกรอบนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นหมูใหม่จะต้องมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และมีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพระดับสูงสุดเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์อันเลวร้ายมันกลับมาซ้ำรอยอีก ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยครับ มันนำเรามาสู่ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุด ในเมื่อโรคนี้มันไม่มียารักษา แล้วก็ยังไม่มีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ คำตอบมันก็ดูเหมือนจะมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละครับ นั่นก็คือการป้องกันคือทางออกที่ดีที่สุด และเป็นทางเดียวที่เรามี นี่คือสิ่งที่ทุกฟาร์ม และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ต้องตระหนักและยึดถือเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานเสมอครับ